นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพงนั้น กลับทางพระธรรมและพระอริยสงฆ์สาวกเจ้าทั้งหลาย ซึ่งเป็นเจ้าของของศาสนาธรรมวินัยไตรสิกขาน้อยใหญ่ บัดนี้ผงข้าทั้งหลายขอวิสัชนาธรรมวินัยคำสอนของพระพุทธเจ้า เพื่อว่าจะได้รู้ข้อวัดปฏิบัติในการที่จะดำเนิน ปฏิต่อไปเบื้องหน้าเพื่อหวังความสุขความเจริญ ต่อไปณกาลการบัดนี้ อันธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าในนั้น หมายถึงหลักธรรมะเป็นหมวดหมวด ที่นักปราชญ์ท่านทรงจารึกบัญญัติไว้ เช่น อธิษฐานธรรมธรรมที่ควรตั้งใจมั่น สี่อย่าง แต่ก็อธิบายไม่จบสักที ได้แต่ปัญญาความรอบรู้ <laughs> ข้อที่หนึ่ง ปัญญาความรอบรู้ รอบรู้ สิ่งที่ควรรู้ ข้อที่สองสัจจะความจริงใจ จะทำสิ่งใดก็ให้จริงใจในสิ่งนั้น อย่าสักแต่ว่าทำ ทำลงไปให้เป็นสัตย์เป็นศีล เป็นของจริงใจแน่นอน อันความดีที่ทำลงไปนั้น จะไม่หนีจากความจริงได้ดอก คงจะแน่นอน สามจาคะสละสิ่งที่เป็นข้าศึก แต่ความที่เป็น แต่ความจริงใจนั้น สี่อุปสมะสงบใจจากสิ่งที่เป็นข้าศึกแต่ความจริงนั้น ที่นี้ ยกตัวอย่างเช่นอธิบายยกพระพาหิยะ เป็นตัวอย่าง อันนั้นก็ควรที่เราจะ ยึดเป็นคติเทียมพันเทียมใจ อันนั้นเป็นอย่างไรจึงควรจะยกหรือยึดถือ เพราะท่านทำจริง เพื่องามความดีท่านก็ทำความชั่วก็ทำนั้น แต่แหละเมื่อทำจริงลงไปแล้ว ความจริงนั้นก็ พระเดชเหตุผลให้สำเร็จความมุ่งหวัง โดยมิได้ การสุดท้ายแห่งภพชาติสังขาร ก็มิได้ ทำความเพียรอนอนผ่อนอาหารยากอะไร เพียงแต่ว่าได้ทำได้ฟังธรรมะ กลางมรรคทางบิณฑบาตเท่านั้น ทีนี้ธรรมะนั่น อุคติตันยู ท่านเป็นอุคติตันยูบุคคล ที่ท่านศึกษาประพฤติปฏิบัติสะสมอินทรีย์ธรรมบารมีธรรมะ 20,000 ชาติ 20,000 ชาติหลายต่อหลาย นั่นแหละตั้งแต่สะสมมาอยู่เป็นนิด เพียงหวังความพ้นทุกข์เหมือนพวกเรานั่นแหละ ทีนี้พระพุทธเจ้า ที่นี่ตอนสุดท้ายการสร้างบารมีนั้น เส้นยกตัวอย่าง ขึ้นไป อยู่บนภูเขานั้นแล้วก็พักเกินลงเสีย คือพระโอบเรียกพระโอบ เรียกว่าบันได กลายขึ้น แล้วก็ตั้งสัญญาสถานหมายมั่น ถ้าไม่ได้สำเร็จอาหาร ไม่กินข้าวและน้ำ อันนั้นแหละอันนี้เป็นปรมัตถบารมี อย่างอุกฤษยอดเยี่ยม เรียกว่าตัดวัฏสงสารอันยืดยาวให้ สั้นเข้าหมดเข้าไปโดยเร็วพลัน ผลรายได้ก็เร็วอย่างนั้น ทีนี้พวกเขาเราท่านทั้งหลายจะทำได้ไหมเรา ทำอย่างนั้น อาจจะไม่ได้เนาะ เพราะไม่ไหวเลย <laughs> โอ้ย หลวงปู่เก๋ <laughs> ไม่ไรเนาะ เลี้ยวไปใส่เลย <laughs> อันนี้อดนอนผ่อนอาหาร อย่างอื่นก็พอทำได้ แต่นี่นะตัดตีนตัดมือเสียหมด นั่นแหละถ้ากระโดดลงไปก็ตายมันสูง นะไม่มีที่ขึ้นที่ลง ภูเขาลูกนั้น นั่นแหละ ท่านทำอย่างอุกฤษบูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่างยอดเยี่ยม นักปราชญ์เจ้าทั้งหลายก็สาธุการที่ทำได้ ไม่เป็นโมฆะ บางท่านก็ว่าเป็นโมฆะ ทำนี่เป็นเรื่องเบียดเบียนธาตุและสังขาร ทำลายเสียสิ้น ไม่ใช่ทางปว่า แต่แล้วพระพุทธเจ้าพระองค์ก็สรรเสริญ ว่าเป็นนักปราชญ์อย่างยอดเยี่ยม ผู้เห็นภัยในวัฏสงสาร อันลึกซึ้ง และหนาแน่น เรื่องท่องเที่ยวเกิดดับภพน้อยภพใหญ่เป็นทุกข์ยากลำบากแสนสาหัส นั่นแหละ ทำอย่างนั้นพระพุทธเจ้าทั้งหลายก็ทำมาอย่างนั้น เรื่องการสร้างบารมีนั้น ไม่หวั่นไหว บางชาติพระองค์เจ้าสร้างบารมีอยู่บวชเป็นฤาษีสีป่านะ เสียไม่ลูกอ่อนอยู่เหว มันหิวอาหาร หาที่ไหนก็ไม่ได้ ก็เลยเขียนหนังสือบอกไว้ว่าข้าพเจ้าเป็นฤาษีสีไพร สร้างปรมัตถบารมีให้ทานอย่างยอดเยี่ยม ไว้พลานหินก็กระโดดลงเหวเลย ได้แล้วใครจะทำได้ ลงไปเหวน่ะมันก็ตายแสนเจ็บเนาะ หัวขาแขนถือขีนนั่น จะทนไหวหรือแล้ว สติปัญญา จะ ต้านทานจิตไว้ฟังไหม โอ้มันก็ อันนั้นไม่ว่าเลย ตกลงไปนั่นก็ตาย หัวแตกขาหักแขนหักคอหัก เสียไม่อ่อนก็กินเป็นอาหาร กินเลี้ยงลูกนั่นแหละบางชาติก็บวชเป็นฤาษีสีไพร ฝูงสุนัขจิงจอกหิวอาหารเป็นฝูงฝูงมานั่น ท่านก็ไปนอนให้สุนัขจิงจอก ดึงกินเป็นอาหาร นี่ สิ้นลมกับปากสุนัขจิ้งจอก นั่นเป็นวิธีการสร้างบารมีของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย นั่นแหละ แต่เรานี่เป็นสาวกะสาวกสร้างบารมีก็เพียงว่าเอาตนพ้นทุกข์เท่านั้น เพียงว่ารู้ธรรมเห็นธรรมต่อไปเท่านั้น ก็ไม่อย่างนั้น เพราะอย่างนั้นก็เป็นวิสัยของพระพุทธเจ้า และเป็นวิสัยของสาวก ผู้จะทำวัฏสงสารอันเหี่ยดแห้งให้หมดไปสิ้นไปได้เร็ว ไม่ห่วงใยชีวิตสังขารเป็นตายก็ไม่ว่า อันนั้นเป็นเปรียบเปลี่ยนมาอัศนัย ที่มีกำลังดีสีตีนดีนะ วิ่งก็ย่อมทอดทิ้งม้า ก็จอกงองง้อย กำลังอ่อนเพลียและเหี่ยใจอยู่ข้างหลัง นั่นแหละ อันนี้สันใดปราชญ์เจ้าทั้งหลายเป็นสนั้น นี่แหละเพราะท่านสะสมมาพบน้อยพบใหญ่20,000 ชาติตามตำนานกล่าวไว้พระพาหิยะนี่ สร้างบารมีไว้ แต่แล้วเครื่องบริขารแปดไม่ได้ให้ทำไว้เลย เกิดพบน้อยชาติใหญ่บวชในศาสนาพระเจ้าทั้งหลายนั้น แม้ได้ลาภมามากๆก็ไม่ให้ทานเลย เจ้าสมณเณรเจ้าภิกษุทั้งหลายขาดเขินไม่มีขอไม่ให้ อยากได้หาของมาแลกเปลี่ยนเรา เป็นอย่างนั้น ข้าพเจ้าไม่เอาบุญจากของเรานี่ เอาบุญอย่างอื่น ข้าพเจ้าทำเอาอย่างอื่นนั่นแหละ เพราะไม่ได้ทำไว้ สิ่งที่ไม่ได้ทำไว้นั้นไม่มี ฉะนั้นเมื่อ ได้บรรลุอรหันต์แล้ว ที่พระองค์เจ้าเทศโปรดสาม บทพระคาถาเท่านั้น ทำอย่างไรจึงรู้ได้ เธอจงทำสิ่งที่รู้ให้เป็นรู้ ว่ารู้อย่างไร พูดทั้งสามภาษิตท่านสามพระคาถา พระพาหิยะก็รู้ ได้สำเร็จอรหันต์ล่วงพ้นทุกวัฏทุกข์ในขณะนั้น ปัญญาวิปัสสนามันแก่มาแล้วตัดวัฏทุกข์ขาดจากใจ ไม่มีสิ่งใดที่จะเหลือเศษอยู่ได้ จิตล่วงพ้นจาก วัฏทุกข์น้อยใหญ่ แล้วก็เกษมสำราญไม่เดือดร้อนละทอนใจ อันนั้นแหละ แต่แล้วเราจะรู้ไหมเรา ไม่รู้ เพราะพวกเรานั่นเป็นวิปติจันโย ยกหัวข้อขึ้นแล้ว ก็ต้องอธิบายให้ฟังเสียก่อนจึงจะเข้าใจ นั่นแหละหรือพวกเราเป็นเนยยะบุคคล ต้องทำความเพียรฆ่าฟันไปอย่างนั้น นะ ฆ่าฟันไม่ลดละอดนอนผ่อนอาหาร หรือกำหนดมั่งกลายทำลายกลายธาตุขันธ์นั้น สับฟัน ฟักปาดมีดเทียมีดฟัน ทุกอย่าง ตัดแข้งตัดขากำหนดทำลาย มีดฟันตีนยันออกเนื้อหนัง ทำอยู่อย่างนั้น ไม่ทำเพียงแค่นั้น อดนอนผ่อนอาหารกับเผาเขาอีก ได้แหละไม่ตายเอาตายเป็นแดน เรื่องทำคุณงามความดีนั้น นั่นแหละบางประเด็นบางประเภทผมก็ทำมาก็ รู้สึกว่า ได้รับความสลาด เกิดปัญญาความสลาดขึ้นเหมือนกัน อันนั้นแหละ สามารถที่จะทำได้อย่างนั้น ทดลองทุกอย่างที่ครูบาอาจารย์ท่านแนะนำคำสอนนั้น ไม่ลดละ เพียงว่าอยาก รู้สิ่งที่ควรรู้นั่นแหละ อยากเห็นที่ควรเห็น อันนั้นแหละจึงได้ไม่หวั่นไหวตั้งใจประพฤติวัดปฏิบัติ ทำไปได้ เมื่อทำลงไปแล้ว ไม่เห็นผลอย่างที่สมุเสทประหาร ก็เห็นผลอย่างที่ตทังคประหาร ประหารอยู่ด้วยการกระทำนั้น ประหารกิเลส วิคัมพนะประหารประหารกิเลสด้วยวิปัสสนาปัญญากรรมฐานคมคูกิจ แสดงเหตุผลต้นปลายของภพชาติสังขารกิเลสน้อยใหญ่ ให้จิตรู้เห็น นั่นแหละ มันก็เป็นแต่ว่าวิคัมพนะประหารแต่ก็เป็นนิสัยเป็นปัจจัย ที่ได้กระทำสะสมมานั้น นั่นแหละ ก็โดยว่าถูกต้องทุกสิ่งอย่าง ทีนี้สมัยพวกเรานี่เป็นเนยยะบุคคล เนยยะบุคคลเป็นผู้ มีอินทรีย์อ่อน บารมีธรรมก็อ่อน นั่นแหละการเหตุการกระทำมาก็น้อย ที่นี่เมื่อได้ทราบข่าวเล่าลือว่า ศาสนาพุทธเป็นศาสนาที่บริสุทธิ์ข้อมูลด้วยเหตุและผลนั้น ก็อยากบวชว่าเป็นบุญกุศลก็เลยมาบวชท่านบวชเข้ามาแล้ว ครูบาอาจารย์ท่านแนะนำคำสอนว่า ถ้าเจริญสมถกรรมฐาน เดินยืนนั่งนอน ไม่ลดละเผากิเลสเราร้อนทั้งวันคืนอยู่เป็นนิจ นี่จะได้บรรลุนิยตธรรมพระโสดาผล อรหันตผลขึ้นไปเป็นขั้นๆนั่นแหละแต่แล้วเราก็ตั้งใจประพฤติวัดปฏิบัติเร่งรัดพัฒนาลงไปไม่ลดละ นั่นแหละทำไปแล้วก็ เพียงแต่ว่าจิตสงบเฉียดเสียดบางขณะ บางขณะก็จิตสงบรวมลงอุปาจารธรรม แต่แล้วก็พิจารณาภพชาติสังขารถึงสภาพแตกดับไม่มี ได้เห็นแต่เพียงว่าเป็นนิมิตเครื่องหมาย เห็นแต่ความแก่ความเจ็บเท่านั้น ความตายไม่เห็น แล้วก็ไม่ถึงเพราะอะไรมันอ่อนอยู่อ๋อเนี่ยปัญญาวิปัสสนาหรือธรรมมันอ่อนธรรมทั้งปวงนั้นอ่อน นั่นแหละมันอ่อนทุกอย่าง เมื่ออ่อนทุกอย่างแล้ว มันก็ คอยที่จะไม่เป็นไปก็เป็นเหตุให้สงสัยลังเลไม่ตกลงได้ นั่นแหละ แต่แล้วครั้งแรกผมก็ทำอย่างนั้นครูบาอาจารย์ท่านสอนอะไรก็ทำอย่างนั้น กำหนดเอามีดปาดมีดฟันมีดตัด ถากเสีย เนื้อหนังออก ตัดแขนตัดขาตัดหัวไปทิ้งไว้เป็นกองกลองไว้ นั่นแหละกำหนดพิจารณาอยู่แล้ว อะไรเป็นเขาเป็นเรา กำหนดคือว่ามันเป็นจริงๆนะสำนานเขามันก็เป็นจริงนั่นแหละ เป็นปฏิภาคนิมิตกุกอุคหนิมิต ติดตาหรือว่าขยายรูปภาพให้เห็น นั่นแหละโอ้เป็นจริงเว้ย อันนี้เมื่อได้เป็นอย่างนั้นเห็นอย่างนั้น แล้วจิตนั่นก็ น้อมเข้ามาสอนจิตอะไรเป็นเขาเป็นเรา นี่แหละ เมื่อเป็นอย่างนั้นก็ ไม่มีของอะไรเป็นสมบัติของเราแน่นอน เป็นสมบัติปัจจัยอาศัยชั่วคราวเท่านั้น ไม่นานหนอก็จะพัดพากจากกันไปจากสมบัติที่นั่นอย่างเดียวนี้ มันก็พัดพากจากกันอย่างนั้น นั่นแหละสอนจิต จิตทั้งรู้ทั้งเห็นก็เกิดสังเวชน้ำตาไหลในขณะนั้น นั่นแหละจากนั้นไปจิตก็ ถอนขึ้นมากำหนด ก็เห็นเป็นอย่างนั้น รวมลงไป ในขั้นคณิกะก็เห็นเป็นอย่างนั้น นั่นแหละจะเอาเลยนั่นไปไม่ได้ เพราะได้เพียงแค่นั้นอันนี้การกระทำอย่างนั้นก็ดีมาก นั่นแหละขนขวย ต่อจากนั้นก็เร่งรัดพัฒนาอดนอนผ่อนอาหาร ขยำเข้าทุกวันคืน เรื่องทำความเพียรนั้นไม่ลดละ นั่นแหละต่อจากนั้นมาก็ มันก็พลอยขึ้นเป็นระยะระยะ เรื่องมรรคคือเครื่องส่งจิตเข้าสู่ความสงบนั้น มันก็เกิดขึ้นเป็นระยะระยะไม่ลดละ นั่นแหละความฉลาดรู้ทุกสิ่งอย่างความอดทนความกล้าหาญความเพียร ทุกอย่างก็พลอยที่จะเกิดขึ้น ต่อจากนั้น เมื่อจิตมันเห็นเป็นอย่างนั้น หนักเข้าหนักเข้า ทีนี้อุปาจารธรรมเกิดขึ้น เมื่อเกิดขึ้นแล้วทำจิตให้ผ่องแผ้วเบิกบานเลื่อมใส ทำจิตให้มีศรัทธากล้าแข็ง ให้มีความเพียร มีความอดทน มีปัญญาสลาดโลกทุกสิ่งอย่างข้อมูลหมดทั้งนั้น นั่นแหละ ขึ้นชื่อว่าทุกข์ใดๆในโลกนี้ ปัญญาสมาธิมันเกิดขึ้นเห็นพร้อม นั่นแหละ ผู้มีความเพียรแล้วไม่หวั่นไหว เพราะทุกข์น้อยใหญ่นั้น เป็นเครื่องแผดเผากิเลสเป็นเครื่องเผาจิต อันจิตนั้นให้กลัวยานในภพชาติสังขารท่องเที่ยวภพน้อยภพใหญ่มีแต่ทุกข์กับทุกข์ นั่นแหละเมื่อมีความเพียรเกิดขึ้น นั่นแหละความสงบเกิดขึ้นทุกขังอริยสัจจังเกิดขึ้น แล้วก็เห็นจริงแจ้งสัตว์ในภพชาติสังขาร แล้วของจริงที่แท้แน่นอน นั่นแหละนักปราชญ์เจ้าทั้งหลาย ผู้ทำความเพียรเวียนหาพ้นทางพ้นทุกข์ก็อยู่กับทุกข์อยู่กับทุกข์ยืนเดินนอนอยู่กับทุกข์ให้ทุกข์เกิดขึ้นเผากายมันก็เผาจิต เมื่อเผาจิตเผากายเข้ากันแล้วจิตนั่นก็ เลยเกิดมีปัญญาสลาดรู้มันไม่ไปไหนที่นี่ เมื่อไม่ไปไหนแล้วมันก็รวมท่านแหละเมื่อรวมลงไปแล้วปัญญาสมาธิเกิดขึ้นอีก นั่นแหละ ศรัทธากล้าแข็งเกิดขึ้นเห็นพร้อมทุกสิ่งอย่าง ความเพียรและความอดทนปัญญาทุกอย่างเกิดขึ้นในขณะนั้น อันนี้เป็นของที่เลิศประเสริฐแท้ นั่นแหละทำไปทำไปไม่ลดละ ความเพียรนั้นต่อเนื่องแม้ลูกโซ่ไม่ขาดสายสังวันคืนจึงเดินนั่งนอนอย่างนั้น อันนี้ข้อสำคัญมั่นหมาย นั่นแหละเร่งรัดพัฒนาหนักเข้าหนักเข้า ทีนี้บทบาทวิธีการนั้นจิตรวมเพิบรวมอีกถึงขั้งอุปาจระ หรืออะไรก็ไม่ทราบเพราะไม่ได้เรียน นั่นแหละพอรวมพุบลงไปนั้นแสงสว่างก็เกิดขึ้นครั้งนี้ไม่มาก มีน้อยนิดเดียวแต่รู้ กลางคืนเหมือนกลางวัน ทีนี้ ก็เห็นผีตาย ยืนอยู่กลางหน้า รูปร่างใหญ่โตละโหฐาน นั่นแหละมองเห็นแล้วก็น่ากลัว แต่แล้วจิตมันก็หดหู่ รู้เท่าต่อภพชาติสังขารเพราะเกิดแล้วต้องตาย นั่นแหละผีนั่นก็เทศสอนว่า อย่าเพิ่งกลัวนะ ข้าพเจ้าเป็นคนตาย ท่านก็เป็นคนตาย นั่นแหละต่างคนก็ต่างเป็นคนตายใครๆก็ไปไม่พ้นจงศึกษาธรรมะของจริงเป็นอย่างนี้ เมื่อถึงสภาพตายแล้ว ไม่มีอะไรเป็นเขาเป็นเรา สิ่งที่พอใจใฝ่ฝันนั้นไม่มี หมดเพียงแค่นี้ นั่นแหละขึ้นชื่อว่าตายแล้วโลกคือหมู่สัตว์ไม่ต้องการทางนั้น แต่แล้วท่านจงศึกษา นั่นแหละธาตุสี่ดินน้ำลมไฟถึงสภาพตายแล้วก็หมดเพียงแค่นั้น อันนี้แหละเป็นบทบาท ก้าวหน้าเข้าสู่ ความสงบก้าวหน้าเข้าสู่ความที่เป็นผู้มีสติปัญญา รู้เท่าต่อภพชาติสังขารเมื่อตายแล้วเป็นอย่างไร ตายแล้วก็หมดสิทธิดีชั่วกับภพชาติสังขาร นั่นแหละผลสุดท้ายก็ทอดทิ้งไปตามสภาพปัจจัย นั่นแหละพิจารณาเห็นเป็นอย่างนั้น แล้วก็เกิดความเบื่อหน่ายเกิดความคลายความกำหนัด ยึดภพชาติสังขารว่าจะเป็นของแน่นอนมั่นคงต่อไปไม่ดอก เพียงแต่สมบัติปัจจัยอาศัยชั่วคราวเท่านั้น นั่นแหละพิจารณาแล้วพิจารณาเล่าจนน้ำตาไหล นั่นแหละเขาก็ทำการวิธีให้รู้เห็น ก็เปื่อยเน่า ลงเป็นกองกลางนะสิ้นเนื้อกระดูกกองกระจายทั่วแผ่นดิน นั่นแหละอันนี้อะไรเป็นเขาเป็นเรา ไม่มีถึงสภาพนั้นก็หมดเรื่องกันเท่านั้นนั่นแหละ นี่เป็นผลเกิดขึ้นจากการกระทำพิจารณาค้นคว้าในสกลกายนี่นะ น้อมลงสู่ไตรลักษณ์อนิจจาไม่เที่ยงทุกขตาก็เป็นทุกข์อนัตตาไม่ใช่เขาไม่ใช่เรากำหนดเอามีดบาดมีดฟัน นะถากเถีย ตัดหัวแขนขาเป็นกองกลองไว้ล่ะ นั่นแหละเป็นต้นเหตุ ก็ได้แต่ตะทางขประหาร อันนี้ มันชำนาญสินเคยเข้า นั่นแหละผลสุดท้ายก็ล่วงไปถึงสภาพตายเกิดขึ้นอันนี้เป็นผลเกิดขึ้นจากการกระทำนั้น นั่นแหละเมื่อเกิดขึ้นเป็นอย่างนั้นแล้ว ก็เพ่งพิจารณาหาเหตุผลอะไรเป็นเขาเป็นเราต้นตอไม่มีทั้งนั้น นี่แหละธรรมะคำสอนพระเจ้าสอนให้เรารู้เราเห็นให้เราประพฤติวัดปฏิบัติให้มันเป็นอย่างนี้ ให้กินเบียนายกลัวยาน ไม่อยากไปสือถือภพชาติสังขารน้อยใหญ่อีกต่อไปเป็นทุกโทษภัยน้อยใหญ่ นั่นแหละ ก็สำคัญมั่นหมายอันนี้ เมื่อพิจารณาเห็นเป็นอย่างนั้นก็สังเวชน้ำตาไหลโอ๋หนออนิจจานะสังเวชสังขารอันวิเศษอาศัยกันมาแล้ว ถึงสภาพนี้ก็หมดสิ้นดีแล้วนะจะพึ่งพิงอาศัยก็มาได้เพราะมันเป็นของสภาพที่เปียเน่า เปียเน่าแล้วมาแล้วก็เหลือแต่ร่างกระดูกกำหนดเอาไฟเผาเพิ่ม สาบสูญไม่มีอะไร ได้แหละ เมื่อเผามาแล้วเรามาอยู่กับของตาย ของศูนย์ของที่ไม่ได้ของไม่ใช่ตัวตนอะไร นั่นแหละทีนี้ จิตก็ น้อมเข้าหาผู้รู้ รู้สอนเห็นจริงทุกสิ่งอย่าง แต่ต่อจากนั้นจิตก็ลื้อถอน จิตลื้อถอนสังโยชน์เป็นเครื่องดองเครื่องผูกนั่นแหละ บางทีก็ขาดบางทีก็ไม่ขาด เพราะอะไรจึงไม่ขาดเพราะอินทรีย์อ่อน บารมีธรรมอ่อน ยังไม่เป็นไปเป็นแต่ตะทำกับประหาร ประหารอยู่ด้วย สมถกรรมฐาน มรณะกรรมฐานอสุภกรรมฐานสุญญตากรรมฐาน นั่นแหละประหารอยู่ ประหารจิตให้รู้เห็นในภพชาติสังขารเป็นอย่างนั้นทางเขาและเราภายในภายนอกเป็นอย่างเดียวกันหมดเสียเส้นวิคัมพนะประหาร ประหารดวงจิต นะ ปัญญาวิปัสสนานะประหารจิตสอนจิต ให้จิตรู้จิตเห็นนะภพน้อยภพใหญ่ท่องเที่ยวเกิดดับทอดทิ้งภพชาติสังขารไว้กับโลกกับสงสารนี่ ไม่มีอะไรเป็นเขาเป็นเราแน่นอน นั่นแหละ เมื่อเห็นเป็นเช่นนี้ก็สอนจิตจิตทั้งรู้ทั้งเห็นนั่นแหละก็พอได้แต่ว่าวิคัมพนะประหารเท่านั้นบางครั้ง อันนี้ก็ดีมากอันนี้เป็นนิสัยเป็นปัจจัยมาเป็นระยะระยะ ต่อจากนั้นเมื่อเห็นเป็นเช่นนั้น จะล่วงพ้นทุกข์ไปได้นั้นต้องเร่งความเพียรนะ ความเพียร ต่อเนื่องเหมือนลูกโซ่ไม่ขาดสายทั้งวันคืนให้จิตเข้าสู่ความสงบในพุทโธธัมโมสังโฆอยู่เป็นนิจ นั่นแหละต่อจากนั้น เมื่อความสงบมีพอแล้วเป็นกำลังของจิตเป็นเครื่องส่งจิตเข้าสู่ความสงบ เจริญสมถะเดินยืนนั่ง อดนอนผ่อนอาหารไม่ลดละเร่งรัดพัฒนากล้าแข็งอย่างนั้นผลสุดท้ายก็รวมอีก รวมลงถึงฐานอุปาจารธรรมอีกลงไปถึงนั้นแล้วอันนี้ สังขารอมิเศษสังขารช่วยระงับดับกิเลสนะแต่เป็นโลกิยะสังขาร โลกิยะวาดประเวณีภพชาติอันไม่แน่นอนเกิดแล้วดับอีกพอเห็นเป็นอย่างนั้นจิตนั่นก็ไม่หวั่นไหวพิจารณาภพชาติสังขารอีกภายในเห็นแจ้งภายในสัตว์ นั่นแหละภาพภพมรณะกรรมฐานเกิดขึ้นอีกแม้ตายต่อหน้าต่อตานะรอบตัว น้อยใหญ่สั้นยาวเต็มโลกอย่างนั้น อันนี้แหละเพราะเราท่องเที่ยวเกิดแก่เก็บตายภพน้อยภพใหญ่ตายทอดทิ้งสังขาร ไว้นอนทับแผ่นดินไว้บางภพบางชาติบางสังขารบางสมบัติก็เหลือแต่ร่างกระดูกเท่านั้นน่ะนอกนั้นก็ดอกหูไปก็มี ยังอยู่สดชื่นก็มีเท่านั้น อันนี้แหละ สมบัติภพน้อยภพใหญ่ท่องเที่ยวเกิดดับทอดทิ้งไว้อย่างนี้ฉะนั้นอย่าได้ห่วงใยอะไรเลยถ้าห่วงใยอะไรแล้วก็มันมีอะไรเป็นเขาเป็นเรานั่นแหละจิตมันเห็นอย่างนั้นก็เวียนายภพชาติสังขารเป็นมาแล้วไม่อยากได้ยินนี้อีกต่อไปเพราะไม่ได้ตามใจหมาย นั่นแหละจิตก็ยึดดาบเพชรคือสติถางป่าเถอะนะเว้ย ถางปลา ปลามันหนาลกสัตว์ มันหนาเหนียวแน่นลกสัตว์หนามมันก็เยอะเยอะ นั่นแหละแตะต้องไม่ได้หนามก็ปัก ป่ามันก็หนาเป็นต้นไม้ที่ว่ามีแก่นแข็งแกงกล้าแข็งดี นั่นแหละดาบเพชรคือสติกับปัญญาถางแล้วถางเล่า ถางแล้วถางเล่าเอากันอยู่อย่างนั้น ขยำมันเพียรอยู่อย่างนั้น เพราะอยากล่วงพ้นไปได้ถ้าถางป่าลกสัตว์ ต้นทางได้ นะกลางทางก็ยังหนาอีกปลายทางก็หนาแน่นอีก อันนั้นแหละทีนี้จิตเมื่อมันฝึกเห็นเป็นอย่างนั้นแล้วมันจะหนาลกสัตว์จากปานใด ก็ไม่หวั่นไหวพยายามขยันหมั่นเพียรอย่างนั้นทุกประโยคทุกระยะทั้งวันคืนเดินเดินนอนทำกันอย่างนั้นต่อจากนั้นพลอยที่จะเป็นไปเป็นระยะระยะ ถึงหนามป่าลกสัตว์มันจะหนาแน่นสักปานใด ก็สู้ผู้มีความเพียรพยายามอยู่ทุกประโยคไม่ได้ ผลสุดท้ายก็ได้ไสสนะไปทีเล็กทีน้อย นั่นแหละ จิตก็พลอยที่จะมีกำลังมีสติมีปัญญาคือถูกต้องตามว่า ปัญญาความรอบรู้ในสิ่งที่ควรรู้นั่นแหละมันก็รู้อย่างนี้สิ่งที่ควรรู้คือเกิดแก่เจ็บตายทุกโทษภัยน้อยใหญ่มันควรรู้ไม่ใช่เห็น ตามคาดหมายตัวแรกก็คาดหมายซะก่อน ทีนี้ของจริงเกิดขึ้นภายในขณะจิตสงบนั้นมันก็รู้ก็เห็น นั่นแหละจะเป็นไปพ้นทุกข์หรือไม่อันนั้นจิตก็จะรู้ก็จะเห็นจะเป็นไปได้เกิดขึ้นจากจิตทางนั้นทีนี้เกียรติมีเมื่อฝึกฝนได้แล้วจิตก็พลอยที่จะพลันที่ขยับเติบโตขึ้นทุกวันคืนนะไม่หวั่นไหวในการต่อสู้ถางป่าลกสัตว์หนามหนา พลอยที่จะเป็นไปได้ นั่นแหละพระโยคาวจรเจ้าทั้งหลาย ผู้เห็นภัยในวัฏทุกข์ในเกิดแก่เจ็บตายดับภพน้อยภพใหญ่นั่นเป็นทุกข์โทษภัยใหญ่ไม่ได้ตามใจหมายทั้งนั้น นั่นแหละเมื่อมาได้ประพฤติวัดปฏิบัติถูกต้องตามธรรมะคำสอนพระเจ้าเหล่านั้น อันนั้นแหละพลอยที่จะเห็นเป็นไปได้ โดยไม่เหลือวิสัย นั่นแหละธรรมะก็เกิดขึ้นเป็นระยะระยะอันนี้เป็นที่อัศจรรย์ใจแท้ท่านผู้ใกล้ธรรมทั้งหลายฉะนั้นต้องตั้งใจประพฤติวัดปฏิบัติให้มันรู้สิ่งที่ควรรู้ให้มันเห็นสิ่งที่ควรเห็นนะจะเป็นไปได้นอกนั้นเราจะพ้นจากภัยใหญ่นะ ภัยใหญ่คืออะไรบ้าง มาอยู่ร่วมกันไปนี่พระเท่าไรหรอก องค์หนึ่งก็เป็นบ้าไปแล้ว นั่นแหละภัยใหญ่ ไม่อยากได้ไม่อยากเป็นดอกก็ต้องได้ประสบพบปะเพราะกรรมทำมาอย่างพระพาหิยะนั่นแหละ กรรมดีก็ทำมากรรมชั่วก็ทำมามันก็ให้ผลเป็นสุขเป็นทุกข์อย่างนั้น แน่นอนถ้าไม่ถึงพระนิพพานเมื่อไหร่ ดวงจิตนั่นจะต้องเสวยวิบากของกรรมดีชั่วอย่างนั้น คนที่สองก็เกิดโรคตับใหญ่ โรคถุงน้ำดีถูกหมอเขาตัดออกครึ่งหนึ่งตับนั่น นั่นแหละอักเสบเกิดขึ้นผลสุดท้ายก็หมายมั่นปั้นใจว่าจะอยู่ไปกับเพื่อนทั้งหลายไตรมาส3 เดือนทำคุณงามความดีก็ไม่ได้ดังใจหมาย นั่นแหละภัยใหญ่เกิดขึ้นสังหารผลสุดท้ายก็เลยแปลสภาพจากเพื่อนไปหาที่พึ่งพิงอาศัยภายนอกแต่แล้วก็เพียงแค่นั้นเท่านั้นแหละ ของภายนอกเขาเหล่านั้นก็ตายเหมือนกัน ผลสุดท้ายก็เสียหายเหมือนกันหมดเสียสิ้น ไม่แน่นอนอันนี้ข้อสำคัญมั่นหมาย นั่นแหละสิ่งทั้งปวงไม่ได้จำใจหมายดอกเด้อเมื่อเห็นว่าไม่ได้ตามดังใจหมายแล้วก็จงอย่าได้หวั่นไหวในการประพฤติวัดปฏิบัติเร่งรัดพัฒนาเพียงว่า ทำความเพียรแก้กิเลสสิ่งเป็นเหตุเกิดทุกข์ออกจากดวงจิตได้ นั่นแหละต่อจากนั้นไปก็จะเป็นผู้เจริญงอกงาม ไพบูลย์พูนสุขในศาสนาธรรมคำสอนพระเจ้าทุกกาลการสมัยด้วยการที่พอใจประพฤติปฏิบัตินั้นฉะนั้นเราได้พบชาติสมบูรณ์ทุกสิ่งอย่างแล้วทุกท่านนะ ธาตุสี่ดินน้ำลมไฟส่งผลให้พอแล้วสมดังใจหมาย นั่นแหละฉะนั้นจงรีบเร่งอาศัยสมบัติอันล้ำค่ามหาศาลนี้ลงมือประพฤติปฏิบัติบูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เพียงว่า จะได้กลั่นกรองเสียซึ่งกิเลสสิ่งเป็นเหตุเกิดทุกข์ในภพน้อยภพใหญ่ให้หมดไปสิ้นไปได้ อย่าได้หวั่นไหวอย่าได้เนินซาอย่าได้พัดวันปันเวลาปีเดือนวันคืนอันนั้นไม่ดอกเป็นของมีประจำโลกธรรมดาแต่เรานั้นอยากหนีจากโลกปีเดือนวันคืนอันไม่ได้ตามใจหมายในนั้นก็จงเร่งรัดพัฒนาประพฤติวัดปฏิบัติเอาชนะอยู่เสมอชนะตนนั่นแหละอัตตาเวสิตังเสยโยบุคคลในแลพระเนรเถนสีเจ้าทั้งหลายนั้น เป็นผู้ทำความเพียรชนะตนไม่หวั่นไหวในธาตุขันธ์เอาชนะอย่างนั้นบุคคลเหล่านั้นจะเป็นผู้แก้กิเลสออกจากดวงจิตได้ จะเป็นผู้ประเสริฐสูงสุดในเพื่อนมนุษย์นาคคุดอินพรหมต่อไปข้างหน้าโดยไม่ผิดหวังแล้วอันนี้ข้อสำคัญมั่นหมาย นั่นแหละธรรมะบรรยายมานี่เป็นหลักธรรมะปฏิบัติปฏิลงมือปฏิบัติจะเพิ่งรู้เห็นธรรมต่อไปดอก ต่อจากนั้นไปก็จะมีความสุขความเจริญงอกงามไพบูลย์พูนสุขเท่านั้นแหละ อธิบายธรรมะเนาะเอบัง